ครับเชิญท่านประภาพรทองปากน้ำครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวประภาพรทองปากน้ำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัย เขตสาม พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ ที่ดินเป็นทรัพยากรที่สำคัญของคนทุกคน การออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้ส่วนที่ดินสาธารณะ ก็มีกฎหมายกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ ให้หน่วยงานต่างๆ มีหน้าที่ดูแลรักษาและกฎหมายยังเปิดช่องทางให้ที่ดินสาธารณะบางประเภท สามารถออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสลได้ การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินให้แก่เอกชน แม้จะทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ที่ดินที่สามารถออกเอกสิทธิ์เอกสารสิทธิ์ได้ จะต้องไม่อยู่หรือทับซ้อนในที่ดินสาธารณประโยชน์ หรือที่ดินที่มีการสงวนห่วงห้ามไว้ตามกฎหมาย เช่น ที่ป่าที่ภูเขาเกาะเป็นต้นค่ะ ขอสไลด์ที่สองค่ะ ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันขอพูดถึงความเดือดร้อนของประชาชนอำเภอทุ่งเสลี่ยม อำเภอศรีสำโรงบางส่วน และอำเภอสวรรคโลกบางส่วน ในเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ที่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ค่ะ สไลด์ที่สามค่ะ เนื่องจากที่ดินดังกล่าวอยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์พาหนะ หรือเรียกกันว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์ มีจำนวนสามแปลงครอบคลุมพื้นที่กว่าห้าตำบล คือ ตำบลกลางดง ตำบลทุ่งเสลี่ยม ตำบลไทยชนะศึก ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล และตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเนื้อที่รวมกันกว่า หกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ค่ะ สไลด์ที่สี่ค่ะ พื้นที่ที่ฉันกล่าวถึงถูกประกาศโดยนายอำเภอสวรรคโลกเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และยังทับซ้อนกับพื้นที่เขตห่วงห้าม เพื่อประโยชน์ในราชการกรมป่าไม้ตามพระราชกฤษฎีกาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก มีพื้นที่ประมาณ สามแสนสามหมื่น กว่าไร่ค่ะ ครอบคลุม สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ อำเภอศรีสำโรงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่อำเภอสวรรคโลกกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน จึงเป็นการรับรองสิทธิ์ของประชาชน ผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดิน ซึ่งแตกต่างกันไปตามฐานะที่กฎหมายกำหนด เช่น โฉนดที่ดินเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดิน หนังสือรับรองการทำประโยชน์เป็นหนังสือแสดงสิทธิครอบครองที่ดิน การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินให้กับประชาชนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อทั้งภาครัฐและเอกชน เพราะนั่นเป็นการรับรองสิทธิ์ในทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เพื่อความมั่นคงในการทำประโยชน์ในที่ดิน ส่งผลต่อการเพิ่มผลพวงในด้านเกษตรกรรม ที่อยู่อาศัยที่ประกอบธุรกิจการค้าและเป็นการกระจายรายได้สู่ภาคประชาชน ซึ่งจะสามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนให้กับการประกอบอาชีพได้ และเป็นการป้องกันการบุกรุกที่ดินของรัฐ การเร่งรัดการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนจึงเป็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่รัฐต้องเร่งดำเนินการเพื่อรับรองสิทธิ์ของประชาชนทั้งยังเป็นการป้องกันปัญหาข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับเอกชนหรือเอกชนกับภาครัฐ ปัจจุบันพื้นที่ที่ดิฉันกล่าวถึงเป็นชุมชนสถานที่ราชการที่ทำกินของประชาชนไม่มีสภาพป่าหรือไม่มีสภาพที่ดินสำหรับทุ่งเลี้ยงสัตว์แล้วค่ะที่ดินที่ส่วนราชการครอบครองเป็นนสลสำหรับที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินที่ของราษฎรมีการออกเอกสารนสสามกบางส่วนที่เหลือยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆค่ะเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ขอโทษค่ะเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมาคุณสุวชิตวงศ์เสดิร์ดเป็นตัวแทนราษฎรทำการยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินขอให้ตรวจสอบแนวเขตที่ดินในเขตหวงห้ามดังกล่าวและขอดำเนินการแก้ไขที่ดินที่ทับซ้อนกันตามประกาศอำเภอสวรรคโลกที่กำหนดพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์พาหนะปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และพระราชกฤษฎีกาเขตหวงห้ามเพื่อประโยชน์ในราชการของกรมป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก รวมถึงได้ยื่นเรื่องถึงศูนย์บริการร่วมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วท่านประธานคะปัญหาเรื่องคนลุกป่าป่าลุกคนเหมือนไก่กับไข่ที่เรายังหาข้อสรุปไม่ได้พื้นที่ทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงและสวรรคโลกบางส่วนคือภาพสะท้อนของปัญหาเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับรัฐล่วงเลยมายาวนานจนถึงปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้แปดสิบปีแล้วค่ะมีผู้คนชุมชนอาศัยอยู่ค่ะแต่ตอนที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศท่านประธานต้องไม่ลืมนะคะในอดีตการประกาศและนำเสนอข้อมูลข่าวสารของรัฐให้ประชาชนทราบเป็นเรื่องที่ไม่ทั่วถึงและการเดินทางก็ไม่สะดวกเหมือนในยุค ห้าจี แบบทุกวันนี้ชาวบ้านไม่รู้ค่ะว่าที่ดินที่ตนอยู่อาศัยและทำมาหากินมาชั่วชีวิตถูกประกาศเป็นเขตทุ่งเลี้ยงสัตว์และความเป็นจริงปัจจุบันที่ดินเหล่านี้ถูกพัฒนาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของตัวอำเภอแล้วค่ะเมื่อที่ดินไม่ได้รับการปรับฐานข้อมูลและออกเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องกับความเป็นจริงของพื้นที่จึงส่งผลกระทบถึงชาวบ้านในพื้นที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนถูกแจ้งว่าเป็นเขตทุ่งเลี้ยงสัตว์ทั้งที่อาศัยมามากกว่าสี่ช่วงอายุคนชาวบ้านจึงไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์บางรายมีเอกสารแสดงการครอบครองแต่ไม่สามารถนำที่ดินในส่วนหนึ่งตรงนี้ไปทำเรื่องกู้เงินที่ธนาคารเพราะธนาคารเขาไม่อนุมัติวงเงินจึงทำให้ต่อยอดอาชีพไม่ได้ถ้าเราสามารถผลักดันเอกสารสิทธิ์ได้จะทำให้ประชาชนที่มีที่ดินได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและจะส่งผลให้ที่ดินทั่วประเทศมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นดิฉันจึงเห็นควรให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขปัญหาการออกโฉนดที่ดินเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนและสุดท้ายนี้ดิฉันมีข้อเสนอแนะห้าประการค่ะ หนึ่ง พิจารณาศึกษาปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์และปัญหาที่ดินทำกินของราษฎร เพื่อแก้ไขปัญหาการทับซ้อนแนวเขตที่ดินของรัฐให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอง พิจารณาศึกษาเพื่อจัดสรรจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นธรรม ต้องยกระดับปัญหาที่ดินทำกินของประชาชน และที่ดินป่าไม้ขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ สาม พิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อเร่งดำเนินมาตรการที่เหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของประเทศไทย สี่ พิจารณาศึกษาแนวทางบรรเทาทุเลาเยียวยาปัญหาประชาชนที่ยากไร้ที่ถูกดำเนินคดีในระยะสั้น ห้า พิจารณาศึกษาแนวทางการเปลี่ยนแปลงระบบบริหารจัดการที่ดินของประเทศไทยในระยะยาว ขอบคุณค่ะ